ทำเอาบรรดาชาวเน็ตตามหากันยกใหญ่ เมื่อเพจเจ๊มอยร้อยแปดทิ้งบอม นักร้องดังมีเมียน้อย ทั้งๆที่ยังไม่หย่าเมีย ทีมข่าวบันเทิงช่องแปดไปสืบมาแล้วนะคะว่า นักร้องดังท่านนี้เนี่ย เป็นนักร้องลุกละมุนอบอุ่นเสียงเสน่ห์แนวซอฟต์ร็อก แต่แฟนเพลงน่าจะชอบเรียกว่าร็อกรุ่นใหญ่นั่นเองจ้า ว่ากันว่านักร้องดังห่างหายจากเมีย และมีคนใหม่มานานนับปีแล้ว เมียรู้แฟนคลับรู้ แต่ชาวไทยบางคนยังไม่รู้นะจ๊ะ ซึ่งบรรดาแฟนคลับที่รู้เนี่ย ต่างก็พากันแอนตี้หนักมาก เห็นว่าถึงขั้นโกรธหนัก เผาเสื้อเผาผ้ากันเลยทีเดียวจ้า นักร้องดังท่านนี้นะเนี่ย ชอบสร้างภาพว่าครอบครัวอบอุ่น รักลูก พาเมียตลอนเที่ยว แต่ความเป็นจริงเนี่ย มีเมียน้อยพาไปตลอนทัวร์ตามคอนเสิร์ตบ่อยมาก ล่าสุดก็เพิ่งจะควงกันไปลันลาคอนเสิร์ตที่ภาคใต้นั่นเองจ้า งานนี้ได้ยินมานะคะว่า เมียนักร้องดังเนี่ยไม่อยู่เฉย ทนทุกข์มานาน แต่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 ก็กำลังรวบรวมข้อมูลฟ้องอยู่ โดยมีแฟนคลับเป็นคนช่วยกันเก็บหลักฐานนั่นเอง เอาเป็นว่าเดากันเองนะจ๊ะว่าใคร
Okay.
แต่ไม่ต้องพิมพ์ชื่อ เดี๋ยวจะเป็นมิสสอนอไม่รู้ตัวนะจ๊ะ ฟิวฟิวฟิว